สวัสดีครับ จะพาพบกับ เจ็ด ข้อดีของสุนัขพันธุ์เคน คอร์โซ่กัน เคน คอร์โซ่ สุนัขพันธุ์ใหญ่ที่ขึ้นชื่อเรื่องความฉลาด ความกล้าหาญและก็ความภักดีต่อเจ้าของ เคน คอร์โซ่นั้นเปรียบเสมือนกับผู้พิทักษ์ที่ซื่อสัตย์และเพื่อนร่วมทางที่แสนน่ารักครับ แต่ก่อนจะรับเจ้าตูบแสนพิเศษเข้าครอบครัว มาดูข้อดีของเขาทั้ง เจ็ด ข้อกันครับ จะมีอะไรบ้างเราไปชมกันเลยครับ หนึ่ง สมองใสฉลาดหลักแหลม เคน คอร์โซ่นั้นขึ้นชื่อเรื่องความฉลาดครับ เพราะมันสามารถเรียนรู้คำสั่งและเทคนิคการฝึกต่างๆได้อย่างรวดเร็วครับโดยความเฉลียวฉลาดนี้ เคน คอร์โซ่ จึงสามารถปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ต่างๆ และเข้าใจความต้องการของเจ้าของได้เป็นอย่างดี สอง กล้าหาญเด็ดเดี่ยว เคน คอร์โซ่ เปรียบเสมือนกับผู้พิทักษ์ประจำบ้าน ด้วยสัญชาตญาณนักรบ และก็ความกล้าหาญที่เปี่ยมล้นครับ เพราะมันพร้อมปกป้องครอบครัวและก็ทรัพย์สินจากภัยคุกคามต่างๆ ตัวอย่างเช่น เคยมีเหตุการณ์คนร้ายนั้นพยายามบุกรุกบ้านครับ เจ้าเคน คอร์โซ่ที่ได้ยินเสียงผิดปกติ ก็ไม่รอช้าที่จะเห่าเตือน และก็เข้าสู้กับคนร้ายครับปกป้องครอบครัวของมันไว้ได้อย่างปลอดภัยนั่นเอง สาม รักและก็ซื่อสัตย์ เคน คอร์โซ่เป็นสุนัขที่รักและก็ซื่อสัตย์ต่อเจ้าของอย่างสุดหัวใจครับ เพราะมันสร้างสายสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นกับสมาชิกในครอบครัว พร้อมกับมอบความรัก ความผูกพัน และความซื่อสัตย์ให้แก่ผู้เป็นเจ้าของเสมอ สี่ ฝึกง่ายเชื่อฟังคำสั่ง โดยความฉลาดและก็ความกระตือรือร้น เคน คอร์โซ่จึงเป็นสุนัขที่ฝึกง่าย เพราะมันสามารถตอบสนองต่อการฝึกอบรมเชิงบวกได้ดีเรียนรู้คำสั่งและก็ปฏิบัติตามกฎระเบียบต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ ห้า อ่อนโยนกับเด็ก เคน คอร์โซ่แม้จะมีรูปร่างที่ใหญ่โต แต่พวกมันกลับมีความอ่อนโยนและก็ใจเย็นกับเด็กๆมากๆครับ หากได้รับการเลี้ยงดูและก็ฝึกฝนอย่างเหมาะสม เคน คอร์โซ่จะกลายเป็นเพื่อนร่วมเล่นที่แสนน่ารัก และก็คอยดูแลและก็ปกป้องเด็กในครอบครัวได้อย่างดีเลยครับ หก พลังกายเหลือล้น เคน คอร์โซ่เป็นสุนัขที่มีพลังงานเหลือล้นเพราะมันต้องการการออกกำลังกายเป็นประจำครับ เช่นการเดินเล่น วิ่งเล่น ว่ายน้ำ หรือว่าเล่นฟริสบี้ การพาเคน คอร์โซ่ของคุณไปออกกำลังกาย นอกจากจะช่วยให้พวกมันนั้นมีสุขภาพร่างกายที่ดีแล้ว ยังช่วยลดพฤติกรรมก้าวร้าว และก็ความเครียดสะสมอีกด้วย เจ็ด ผู้พิทักษ์ยอดเยี่ยม เคน คอร์โซ่ โดยสายเลือดนักรบ พวกมันจึงมีสัญชาตญาณในการเฝ้าระวังและก็ปกป้องครับ เคน คอร์โซ่ของคุณจะคอยสอดส่องดูแลบ้านของคุณ เห่าเตือนเมื่อมีคนแปลกหน้าเข้ามาใกล้ สร้างความอุ่นใจให้กับคุณและก็ครอบครัวครับเป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับเคน คอร์โซ่ เคน คอร์โซ่นั้นเป็นสุนัขพันธุ์ใหญ่ที่ต้องการการดูแลเอาใจใส่เป็นพิเศษครับ เจ้าของต้องทุ่มเทเวลาพลังงานและก็เงินทุน เพื่อตอบสนองความต้องการของพวกมัน ส่วนการฝึกนั้นจำเป็นต้องได้รับการฝึกฝนตั้งแต่ยังเด็กแล้วก็สม่ำเสมอครับ แต่ถ้าใครชอบสายพันธุ์นี้และคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ